สามารถทักหากันได้
เฮ้ยทีวี
ไหนมันเป็นยังไง
เอา YouTube
ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เดี๋ยวปิดก่อน ตอนแรกทีวีมันไม่เปิดอ่ะเนี่ย ผมกดไงมันก็ไม่ติด นี่เราต้องมาดูที่นี่ นี่เห็นไหม ตรงควบคุมไฟก็อยู่นี่ นี่
มีอะไรบ้างอะ
อันนี้ทีวี
อืม
อันนี้มีไฟบนหัวนอนไฟบนเตียงนี่ไฟ หลังคา มีอะไรนี่มีเพลง
แอร์ อืม
อะไรนะ
ห้องนงห้องน้ำไฟห้องน้ำ
A นี่ A condition
อืม
อันนี้ชุดควบคุม พวกทีวี เราต้องเปิดที่นี่นะ ถ้าเราไม่กดตัวเนี้ยเนี่ย กดตัวนี้ให้มันติด มันถึงจะเปิดทีวีได้
อืม
เปิดประตูให้หน่อย
อันนี้ไฟอะไรนี่ปึ๊บ โอ้ ไหนวะ
นู่นปิดทางนู้นนู่นนู่นไฟหัวเตียงฝั่งนู้น
อ๋อบ้าน โคมไฟทางโน้น
อือฮึ
ไอ้น้องเปิดประตูให้หน่อย
อันนี้อ่ะ อันนี้โคมไฟนี่
โคมไฟหน้าทีวี
อ๋อ มันนอกจริงๆเลยอ่ะเรา จริงๆแล้วโรงแรมที่เรา นี่มาพักครั้งที่สองเนาะ
ใช่
ปีนั้น ปีที่แล้วเหรอ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วไหม
ใช่
ปีที่แล้วเราก็อยู่โรงแรมนี้
อืม
ชั้น10เนาะ
ใช่
ชั้น10หรือชั้น11
ประมาณ
ทำคลิปไว้อยู่
อืม
แต่มาปีนี้เราอยู่ชั้น9ครับ ชั้น9เขาลืมของไว้ด้วยรู้อ่ะ
ลืม
โอ้ชิ
ใครมาลืมไว้ไม่รู้ฝรั่งหรือเปล่าเนี่ย นี่โซดาขวดหนึ่ง
ว้าว
เสร็จ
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 หวานโจนของฟรีเลย
เออโรงแรม
แจ๋ว
แน่ใจนะ แน่ใจนะเขาไม่ตามจับเนี่ย
เอาก็เขาลืมไว้
เนอะ อืมเดี๋ยวได้เย็นนี้เราจะจัดใช่ไหม
อู้เตียงนิ่มมากเลย
โอ้โห
อืม
โอ้
มีโซดาด้วย
โอ้ โอ้
พ่อ พ่อมาดูในตู้
ครับ
มีน้ำ
สามห้องนี้ก็โอ้สองห้อง
ครับ
สองห้องสามคืน ตกไปที่11,040 บาท
เนี่ยนะ
ใช่
3 ห้อง 3 คืน 3 คืนหมดอยู่นี่
สองห้องสามคืน
2 ห้อง 3 คืน
อืม
โอ้ย
11,040 บาท
โอ้
งั้นรวมอาหารเช้าทีนี้รวมอาหารเช้า
ย เอารวมอาหารเช้าด้วย
ตอนเช้าก็ไปกินอาหารแบบเหมือนที่เรากิน ที่แล้วห้องก็จะเป็นห้องนี่เชื่อมกันได้ระหว่าง แม่กับลูก
แต่เขาไม่เปิดประตูให้อะ
อืม อืม
อ๋อเขาล็อกได้สองข้างวะ
ล็อกได้สองฝั่ง
อ๋อ
อืม แล้วก็เปิดหากันได้กับลูก
เฮ้ยเปิดประตูให้หน่อย
เขาเรียกว่าห้องเชื่อมกันได้
สูงมากเลยด้วย
อุ้ยวิวสวยเนอะ
รอบที่แล้วก็อยู่ฝั่งนี้แหละ
เห็นไหม เออ
แต่จริงๆผมก็แอบขาสั่นอยู่แล้วเนี่ย
เพราะว่าสูงใช่ไหมเพราะความสูง ไม่สั่นเท่าเมื่อวานหรอกเมื่อวานหัวใจจะวายตายเมื่อวานนี้
ตาไม่กลัวเหรอถอยหน่อย
วิ วด้านนอก
ไม่กลัวหนูไม่กลัวสัก
นี่จ้าเอพี่ออมไปดูห้องพี่ออมกัน ดูห้องพี่ออมกัน
ทำคู่มองยังก็เปลี่ยนชุดแล้วนะ
เดี๋ยวป้าไปทำคู่มองก่อนใครยังไม่ทำคู่มองทำคู่มองก่อนเลย
ป้าป้าอย่ากระโดดห้องนี้มันจะด
เฮ้ย ห้องนี้เขาก็ลืมอ่ะดูอ่ะ
ไหนเดี๋ยว
ลืมหลายห้องแท้
เขาลืมอะไรไว้
โอ้ยเราทำยังไงเราจะกินหมดล่ะ
ห้องนี้ก็ลืม
ตั้ง3 วันป้า พ่อเขาดีใจมากเลยว่ามีคนมาทำลืมไว้
ฝรั่งลืมไว้แน่นอนเลย ฝรั่งลืมไว้
เขาซื้อมาแล้วก็ลืมเอากลับ
เสร็จเรา
เขาลืม
ลืมเอาไปด้วย
เสร็จเราว่ะเสร็จเราเลย
นี่หมด
<laughs>
ทำไมอัตโนมัติ
ป้าห
เราเคยมาหรือเปลุ่า
นดีมากเลยสวยมากเลย
เคยมาแล้ว
ดูป้า
เออปาด
หุ่นสวยหุ่นสวย
ผีหลอก
โอ้
หุ่นป้าสวย
แป้งอันไม่ใส่ชุดนี้มีพุงไหมพุงใหญ่ไหม
<laughs> ไม่มีเลยดูพี่ออม
ไอ้ดูโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าทำน้องอย่าทำน้องโอเคเดี๋ยวเราไปห้องกัน
ไปไปเห็นงาน
เด็กบอ
เนี่ย
ย
ซองเอาไว้ทำอะไร
ไว้เขียนจดหมายเหรอ
เขาว่าให้ช่วยซองพระป่าหรือเปล่า
จะมาผ้าป่าที่ไม่เห็นมีตีตาเลย
ไม่รู้แล้ว
มีแต่ตาโรงแรมนี่ มีจดหมายเหรอ
มีกาแฟสอง
เขาให้ทุกวันเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้เราทุกวัน
เปล่า นี่อะไรเครื่องเป่าผม
ไดร์เป่าผม ขาดไม่ได้เลยโรงแรมต้องมีไดร์เป่าผมนะ โอเคเดี๋ยวพาลูกทำคู่มองก่อนค่ะ ไปอยู่กับเสี่ยตินกันเนอะ
เดี๋ยวกระเป๋า
เดี๋ยว
ไปเก็บ
ดูวันที่20
ตรงนี้
20อันนี้20อันนี้
เป๋าใบใหญ่มากเลย ซื้อใหม่อ่ะเนี่ย
อันนี้
ซื้อใหม่
2 0
ที่ว่าไอ้อะไรนะมันถูกไงของไอ้เบลน่ะที่ว่าเบล
ขีด
อ่ะ
2 4
พามาดูห้องน้ำหน่อยครับ
14วันนี้วัน 14
โอ้ ห้องน้ำสะอาดมากเลย ดูครับ โอ้โห อู้มีโทรศัพท์ด้วย มีห้องอาบน้ำตอนนี้อ่างอาบน้ำครับตรงนี้ ผ้าเช็ดตัวอยู่นี่ครับ ครั้งที่สองแล้วครับที่มานอนอยู่โรงแรมนี้ ปีที่แล้วเราก็มา
แล้วมันมีกี่เลขอ่ะ
ปีนี้เราก็มาอีก
มันมีเลขแต่สองสอง
ต้องทำกันบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
ไม่นาน
พามาดูวิวก่อน
นี
โอ่้ย สูงมากเลย
โอ้ my god มีสอง
โอ้โห
มีสาม
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ